ขอให้พ่อปู่ศรีสุทโธ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
ให้กับลูกกับหลาน
ให้กับลูกกับหลาน
ณ โอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ โอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อะหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
นี่คือคำชะโนดวังนาคินทร์ อยู่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มื้อนี้พาพี่น้องมารีวิวสำหรับคนที่บ่เคยมาคำชะโนด ซึ่งจะมากราบไหว้ปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา อยู่จังหวัดอุดรธานีครับ ย่างเข้ามาก็สิเจอแผงลอตเตอรี่ แม่ค้าพ่อค้าก็สิควักเรียกว่ามารับโชค แต่ว่าผมว่าเอาไว้ซะก่อนเด้อ ให้ได้ไปไหว้ก่อน ย่างเข้ามาครับ เจ้าหน้าที่ก็จะจัดระเบียบโดยการรับบัตรคิวก่อน ผมไปฮอดเวลาเที่ยง เพิ่นก็จะเปิดเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็คือเวลาเที่ยงครึ่งครับ เจ้าหน้าที่ก็จะกดบัตรคิว ให้เฮารออยู่ศาลาพักคอยแห่งนี้ครับ ใช้เวลาบ่ดน นี่คือทางเข้าเด้อ เพิ่นบ่ทันได้เปิด หลังจากเฮารับบัตรคิวแล้วได้เวลา ก็ต้องเดินผ่านจุดนี้ครับ เป็นทางเข้าจุดเดียว ผู้ใดมีพานบายศรีเตรียมมา ก็สามารถที่จะเตรียมมาได้จากทางบ้านก็ได้ หรือจะมาบูชาเอาอยู่วัดก็ได้คือกันเด้อครับ ย่างเข้ามานิดนึงครับ จะมีการสแกนความร้อน สแกนคน สแกนโรคติดต่อว่าซั่นเนาะ หลังจากนั้นกลับมาถอดรองเท้า จำดีๆเด้อครับว่าเฮาถอดรองเท้าไว้หม่องใด แนะนำว่าถ้าพี่น้องมาหน้าร้อนควรใส่ถุงเท้า เพราะว่าพื้นปูนนี่จะร้อนพอสมควร หลังจากนั้นเฮาก็ย่างเข้ามาอีกจุดนี้ครับ จุดตรงสะพานที่จะเชื่อมต่อเข้าไปตรงคำชะโนด จะมีทางเข้า มีลูกศรบอกทางเข้าทางออก เดินผ่านสะพานตรงนี้ครับ บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ย่างเข้ามานี่ เนื่องจากแมกไม้ข้างทางนี่ชุ่มชื่นครับ เฮาจะย่างผ่านสะพานตรงนี้ครับ เป็นสะพานทางเข้าเกาะนะครับ ชิดขวาไว้นะครับ เนื่องจากว่าจะมีคนทั้งเข้าทั้งออก แนมไปด้านข้างครับ จะเจอต้นชะโนด ต้นไม้ใหญ่ประจำถิ่น เขาบอกว่ามีแต่หม่องนี้หม่องเดียวเด้อครับ ต้นชะโนดนี่เป็นลักษณะต้นสูงๆแบบนี้ครับ จะคือต้นตาล ต้นหมาก ผสมกัน แต่ว่าเป็นพืชประจำถิ่น เป็นที่มาของคำชะโนดนั่นเองครับ เฮาก็จะมาจุดแรก มากราบไหว้ พ่อศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ กะสิมาหม่องศาลพ่อปู่ศรีสุโธเด้อครับเด้อ หม่องนี้ท่านที่เดินมาแล้วก็ให้เดินชิดไปก่อน ชิดเข้าข้างในไปก่อน เพื่อจะคนเข้ามาด้านหลัง เพื่อจะได้ย่างได้สะดวกครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เฮาก็มานั่งก่อนนะครับ จะมีผู้นำกล่าว หรือว่านำคำเว้าต่างๆ นะครับ เพิ่นก็ให้รอก่อนเนาะนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็มานั่ง ดอกไม้ธูปเทียน สามารถที่จะซื้อมาจากข้างนอกได้เด้อครับเด้อ ราคาค่อนข้างที่จะบ่แพง บ่แพงครับ เริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับ แต่ว่าหม่องข้างในหม่องเกาะนี่บ่มีจำหน่าย บ่มีให้บูชา ถ้าซื้อข้างนอกบ่ได้ก็มาซื้อในวัดก็มีครับ นี่ครับ เริ่มเข้าสู่พิธีกรรมครับ ก็สิมีคนนำสวด คนนำกล่าวนะครับ สักการะขอโชคขอลาภด้วยพลังศรัทธาที่เฮาได้มาอยู่นะครับ หลังจากขอโชคขอลาภหม่องนี้แล้วครับ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่ 2 ครับ เดินมาอีกนิดหนึ่ง ทางไปต้นมะเดื่อยักษ์ครับ ต้นมะเดื่อยักษ์นี่เชื่อกันว่าเป็นท้องพระคลังของพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ เฮาก็มากราบไหว้สักการะอยู่หม่องนี้ สำหรับคนที่นำเครื่องกราบไหว้มาก็สามารถที่จะมาวางกราบไหว้สักการะตรงนี้ หรือว่าถ้าเฮาบ่มีเฮาก็มานั่งพนมมือแล้วก็สาธุเอานำพี่น้องได้คือกันครับ นี่คือต้นมะเดื่อยักษ์อายุมากกว่า 100 ปีครับ หลังจากนั้นครับ เสร็จจากหม่องนี้ครับ เฮาก็ต้องเดินไปอีกตามสะพาน อยู่หม่องนี้ดีหม่องหนึ่งครับ ก็คือพื้นที่ร่มรื่นนะครับ บ่แดด บรรยากาศเหมือนอยู่ในป่า เหมือนอยู่ในป่าอีหลีครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เฮาอยู่ในเกาะกลางน้ำนะครับ เดินไปตามสะพาน เดินไปเรื่อยๆ ครับ ข้างๆ ก็จะมีต้นชะโนด ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ เฮาก็สามารถที่จะถ่ายรูปหรือเป็นที่ระลึกได้นะครับ ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกได้ ผมเห็นบางคนก็เอาแป้งเอาหยังไปถูอยู่ได้ครับ <laughs> เพื่อเพิ่นจะขอโชคลาภครับ โชคไผหมานมันเนาะ เฮาจะเดินไปอีกเรื่อยๆ นะครับ ข้างทางก็สิได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามครับ เป็นป่าชะโนดนะครับ ซึ่งเฮาอยู่ในเกาะกลางน้ำ เกาะกลางน้ำนี่นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านกุดขาม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ เป็นเกาะกลางน้ำ อยู่ในนี่พื้นที่เกือบ 20 ไร่นะครับ เฮาก็เดินไปเรื่อยๆ ครับ เพื่อจะไปอีกจุดสุดท้าย เพิ่นเอิ้นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งใช้เวลาย่างอ้อมมาบ่ไกลเกินควรครับ ไผเมื่อยก็นั่งพักเมื่อยจักหน่อยเนาะนะครับ พอได้มีแฮงย่างไปต่อ เชื่อกันว่าครับ หม่องนี้เป็นหม่อง การเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเมืองบาดาลครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีน้ำออกตลอดปีครับ บ่เบิดจักเทื่อนะครับ ตรงกลางหม่องนี้นะครับ ด้านหน้าก็สิมีคนมาตั้งเหรียญนะครับ ตามความเชื่อนะครับ บ่ว่าสิเป็นเหรียญเป็นแบงก์ครับ เพิ่นก็ตั้งไว้นะครับ สักการะหม่องนี้เป็นจุดที่ 3 ภายในเกาะคำชะโนดนั่นเองครับ หลังจากเข้ามาเกาะหม่องนี้แล้วครับ ทางออกเกาะ ทางออกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ก็จะมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ สำหรับคนที่มาก็สามารถที่เอาขวด เอาหยังมาลองเก็บไปได้เด้อครับเด้อนะครับ ส่วนพานบายศรีที่เฮานำมากราบไหว้นะครับ เฮาสามารถที่จะนำกลับบ้านเราได้นะครับ นำกลับบ้านเฮาได้ เนื่องจากว่าเพิ่นอนุญาตให้นำกลับบ้านได้ครับ เอาไปสักการะบูชาไว้อีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านเฮาก็ได้ครับ นี่ผมกำลังเดินทางไปทางออก ทางออกเราก็จะชิดขวา ขวามือของภาพเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ย่างเข้ามาครับ ก็สวนทางกันไปครับ สำหรับจุดทางออกครับ ด้านซ้ายมือก็สิเป็นลานบวงสรวงเนาะ สำหรับคนที่ขอโชคขอลาภอิหยังต่างๆ เพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นก็ได้มาบวงสรวงแก้บนกราบไหว้ครับ ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เฮามากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาครับ เดินทางมาท้ายคลิปแล้วครับ ก็หาซื้อของที่ระลึกครับ ติดไม้ติดมือ บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า หรือว่านักเสี่ยงโชคต่างๆ พวกลอตเตอรี่ต่างๆ ก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือ เพื่อจะเป็นการเสี่ยงดวงไปด้วย ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตาม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้โชคหมานโชคดี สวัสดีครับ